สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
เอาละครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมเลขคือนะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะผม เปลี่ยนนาฬิกาตอนเด็กนะผมให้กลายเป็นนาฬิกาตอนโตนะผม หรือว่าเปลี่ยนเป็นนาฬิกา Alien Force นะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมถ้าเพื่อนๆเกิดที่นู่นนะผมก็มีคลิปสอนไปแล้วนะก็ให้เก็บนาฬิกา Omnitrix นะครับผม ฟาร์ม mastery ถึง100นะครับผม มีเงิน500นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้มาที่ร้านมิสเตอร์สมูทตี้นะครับผม แล้วเรา ก็มาทางข้างร้านนะครับผมข้างร้านก็จะมีนะครับผมนี่แอสมัตอยู่นะครับผมให้เพื่อนๆกด E นะครับผมปุ๊บ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเพื่อนๆต้องการต้องใช้อะไรบ้างนะผมในการเปลี่ยนเป็นนาฬิกาขั้นอัปเกรดหนึ่งเลยอัปเกรด Omnitrix ต้องใช้นะผม Mastery 100นะครับผมMastery Farm ยังไงผมก็บอกไปในคลิปสอนฟาร์ม Mastery แล้วนะผมหรือว่าคลิปสอน เล่นเบื้องต้นนะครับกับคลิปสอนปลดล็อกเอเลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็500นะผมเทเดนิสนะผมก็คือนี่นะผมเป็นค่าเงินในเกมนี้นะ ก็กดอัปเกรดไปเลยผมมีครบแล้วตอนนี้ปุ๊บพอปุ๊บกดอัปเกรดปุ๊บ เพื่อนๆก็จะได้นาฬิกาเบน10ตอนโตมาแล้วนะผมนี่ นาฬิกา Alien Force นะครับ แต่เหมือน เมื่อกี้ผมมี750นะครับผมมันลดไป400แปลว่าค่ามันอาจจะไม่ตรงนะผมในนั้นอาจจะบอก500แต่ว่าผมเสีย400เองนะ หรืออาจจริงๆก็อาจจะใช้500จริงๆแหละแต่ว่า จะลดให้เหลือ400หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจอาจจะผมรู้จักกับแอดมัดไงครับผมเขาเลยลดให้นะ ก็ไปต่อราคามาได้บ้าหรือเปล่านี่ครับนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับผม มีถึงเอเลี่ยนบิ๊กชิลนะผมนี่ซอมไฟ1ตัวฮิมังกซอนะผมสไปเดอร์มังกี้เอ็กโคเอ็กโคนะครับผมโคม่าสโตน เจ็ตเรย์เบนสตอม กู๊ปแล้วก็บิ๊กชิลนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับผมก็มาสอนทำนาฬิกาเปลี่ยนนาฬิกาตอนเด็กเป็นนาฬิกาตอนโตนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสิ่งที่ต้องใช้ mastery 100เงิน500นะครับผม แล้วก็คุยกับแอดมัดเพื่อนๆก็จะได้นาฬิกาเบนเทนตอนโตมาแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าเอเลี่ยนในนาฬิกาเบนเทน Alien Force ใน map นี้นะผมเก่งกว่าเบนเทน Alien Force เบนเอเลี่ยนคลาสสิกแน่นอนนะผมสำหรับแบบนี้นะแบบโคตรโกงนะผม เดี๋ยวผมก็จะมาสอนฟาร์มเงินนะครับเพื่อรอ ultimate เข้ามานะครับ สำหรับเกมนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้า ไปแล้วจ้าขอบคุณ FC นะผม ไปแล้ว